สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพวงชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยกันนะคะ นี่นะ โดยริบบิ้น4เส้นนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 45 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 12 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวามือ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับอริบินเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนมานะ เราก็จะสังเกตง่ายๆนะคะตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นับมาเลยค่ะ1 2 3นี่นะจับริบบิ้นหมุนมาเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะช่องที่3นี่นะค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาวนะคะฝั่งด้านขวามือจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในนะ นี่นะค่อยๆดึงค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้นะคะจะให้เสมอตรงฐานแบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีก็จะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะมาสานก่อนจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะให้ริบบิ้นออกมาขวามือนะ แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะ ด้านหน้านี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะดูกลีบสวยงาม ได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามอีกนิดนึง พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วกลับมาดูด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ นี่นะแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักนี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกพวงชมพูสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ